ครั้งนั้นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ เรามีโอกาสได้มาชมแปลงปลูกแปลงแรกนี้ เราย้อนมาอีกครั้งค่ะ ในวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ค่ะ เรามาเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ เติบโตมากค่ะ และพร้อมที่จะส่งออกแล้วนะคะสำหรับท่านที่ยังรอการตัดสินใจอยู่ จะเป็นแปลงแรกที่จำหน่ายให้พวกเราดูค่ะว่าไม้แปลงนี้จะเกิดการขายเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่ามีตลาดรองรับแน่นอนค่ะ
ต้นไม้นะคะ <laughs> นะคะวันนี้นะคะบริษัททองดีก้าวหน้าเกษตรได้พาพี่น้องได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะต้นไม้ต้นแรกแปลงแรกของประเทศไทยซึ่งเราเคยเห็นแต่ในคลิปวิดีโอแต่วันนี้เรามาสัมผัสของจริงเรารู้สึกประทับใจมากว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอของคุณโต้งไม่ได้โกหกเราเลยท่านเปิดโอกาสให้เรามาสัมผัสต้นแรกแล้วก็มีอีกหลายๆต้นนะคะเป็นหมื่นๆต้นและมีอีกแสนๆต้นของที่ท่านได้ปลูกนำพาพี่น้องเกษตรกรไทยถ้าอยากรวยเหมือนท่านเราก็ต้องทำตามเหมือนท่านค่ะสวัสดีค่ะมั่นใจค่ะขอบคุณค่ะ
ชมแปลงหนึ่งแสนต้นและก็ที่ยืนถ่ายรูปกันอยู่นี้ก็คือต้นแรกของแปลงนะครับ ต้นนี้พร้อมที่จะส่งออกแล้วนะครับพร้อมขายแล้ว คือผ่านระบบของไซเตสนะครับไม่ต้องห่วงทางของโครงการเนี่ยทำให้พี่น้องเรียบร้อยนะครับปลูกแล้วสามารถส่งออกได้มั่นใจวันนี้มาดูแปลงแสนต้นนะครับ เป็นประวัติศาสตร์เลยสำหรับผมผมดีใจมากครับและก็อยากส่งต่อความสุขนี้ให้กับพี่น้องทางศรีสะเกษทางร้อยเอ็ดทางภาคอีสานเราให้เกิดความมั่นใจว่ามันปลูกได้จริงขายได้จริงเพราะว่าเราอยู่กับความจริงครับผม ผมคือแนะนำเป็นแบบนี้เลยสำหรับคนที่ไม่มีที่แล้วก็เรื่องของเอกสารนะครับให้บอลมาแบบนี้ล้อมมาแบบนี้ครับผม
เป็นไม้ล้อมได้เลยนะคะ ทีนี้ถามว่า สิบ ต้นขึ้นไป เอ็ม โอ ยู รับซื้อคืน ดังนั้นมองเห็นเป็นโอกาสค่ะว่าเราปลูกไป สาม ปี ห้า ปีค่ะลำต้นก็จะโตแบบนี้มีผู้ที่พร้อมจะซื้อมากเลยนะคะ
เนี่ยครับ ห้าปี
ดังนั้นค่ะปลูกไปเลยค่ะ ขอแค่ปลูกค่ะ ถึงวันมีผู้ซื้อพร้อมแล้วค่ะ
ความสุขที่ปลูกได้
สิบต้น เอ็ม โอ ยู ค่ะ
ทุก
ที่น้อยไม่ใช่ปัญหามองให้เห็นเป็นโอกาสก็สามารถรวยได้ค่ะ
ครับ
มีใบรับรองสายพันธุ์รับประกันราคาซื้อคืนแน่นอนค่ะ
แปดถึงสิบปีก็สามารถขุดขายได้
ความ
สุขที่ปลูกได้
ปลูก
คนไหนเจอเรา
คนนั้น
โชคดี
เอามาทำการอยู่ในเนาะ